ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Dragonball Legends นะครับ ในโหมด PVP นะ นะครับผมเป็นคลิปที่ 2 ของการ PVP นะคลิปแรกขอเอาไปจริงๆครับที่ไม่มีเสียงเพราะว่าอัดตอนกลางคืนคือแบบดึกโคตรๆนะครับผมแล้วก็ กลัวรบกวนคนอื่นก็เลยอัดแบบไม่มีเสียงนะครับผมแต่วันนี้นะครับเรามีเสียงกันแล้วนะครับผม ก็อันนี้นะคือแบบตอนนี้ผมก็มีน้ำมูกนะครับผมเป็นหวัดอะไรอย่างงี้นะก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับแต่ไม่ใช่โควิดนะนะครับผมอยู่แต่บ้านก็คือเมื่อวานฝนตกก็เผลอตากฝนนะครับผม นะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิดเยอะโคตรๆเลยนะครับผม ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับผมก็เราจะใช้ character นะครับผมเป็นตี้ก็อตคีนะครับผมคู่กับโกคูและจิเรนนะครับผมโกคู UI กับจิเรนนะสองคู่ปรับตลอดกาลนะครับผม เราใช้2ตัวนี้ในการ PVP หลักแน่นอนครับผม ทั้ง3แมตช์นะครับผมเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าตี้ผมมีใครบ้างนะครับผม ก็คนแรกเลยครับผมโกคูแบ็กนะ นี่เลยนะ โกคูแบ็กแปลงร่างซูเปอร์ไซยาโรเซนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่โคตรโหดนะฮะ รีคิได้อะไรได้มากฮะ นี่นะฮะ ตัวที่2ครับผมเป็นโกคูไซยาก็ซุปเปอร์ไซยานะหรือซุปเปอร์ไซยาบูนั่นแหละ แปลงร่างไคโอเคนนะครับผม ใน PVP รอบที่แล้วผมก็ใช้นะครับผมค่อนข้างโหดเลยนะ ต่อไปครับโกคูโรเซนะครับผมนี่เอียงได้นะครับ เป็นฟิวเจอร์นะครับผม ตัวต่อไปครับผมเป็น โกคูก็อตนะฮะ นี่นะครับผมเอียงได้เหมือนกัน ตัวต่อมาครับผมเป็น คือพระเอกนะฮะจิเรนครับผมจิเรน ผมใช้ตี้แท็กก็อตคีนะครับผม นี่นะ ใช้แท็กก็อตคีในการแบบ เพิ่ม อะไรต่างๆนะครับผม และนี่คือพระเอกหลักครับโกคู UI Legend Limited ได้มานะครับผม นี่นะครับผม ก็ผมจะตัดไปที่แมทที่ผมหาเจอกันเลยนะครับผมไป โอ้ทุกคนผมเจอ ตี้อะไรไม่รู้อ่ะ UL นะครับผม อย่างที่บอกก็คือผมใช้ก็คือมีตัวเดียวใช่ไหมมันน่าจะเปิด3ให้ผม3ต่อ1อะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนกูจัดให้มา จัดไปว่ะ สีไม่ซ้ำครับ กดไปเลย จัดให้ได้อยู่แล้วเพื่อน ถ้าแพ้นี่ผมก็ลงนะไม่ตัดนะครับผม ก็ยอมรับฝีมือไงอ่อนเองอะไรอย่างนี้ นะ ช่วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมอันนี้คลิปที่2แล้วนะครับ โอ้ย ย่อ ยิงอัด ตายไม่รู้ตัวนั่นแหละยิงอัด ไม่ได้แรงไม่เปลืองไง ปั๊บไปบอกปั๊บ ต่อยต่อยต่อยออกแคนเซิลตาย หรืออะไรอะไรครับอะไรครับ อะไรครับ ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ ต่อยแบบปุ๊บปับปุ๊บปับเอาเฮ้ยกดสุด อุ้ยตายไหมไม่ตายหรอก มาเถอะ มาเถอะ เอาอีกเซ่เอาอีก อุ้ยนี่แหละ นี่แหละนี่แหละไอ้เนี่ย จบด้วยจิเร่น นะ แต่เข้าใจครับการที่ชนะก็ไม่แก่เพราะว่า โดนมันทับไง เคยให้ชนะมายังไงแพ้ก็บ้าแล้วนะใช่ไหม นะ แซงสี่ ไปต่อครับ ผ่าน เจอเป็น เวจิต้านะครับเวจิต้าแฟมิลี่นะครับผมเป็น แล้วก็มีโกคูอัลฟาอีกตัวนึงไม่รู้ว่าจะชนะหรือจะแพ้นะ เราจะใช้เป็น บ้าบอบ้าบอ อะไร ของนี่ก็คือใช้เนี่ยเรื่องตัว แบบ เคลียร์เนื้อเรื่องอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวไม่มีนะจะพาไปดูว่า ผมไม่รู้จะไปดูว่า แบบเคลียร์ไม่ได้เนื้อเรื่อง รู้สึกฟรี เรื่องมันไม่มาก็แบบ สับตีนเลย นะโดนไป อุ้ย อุ้ย มีหนวดด้วยไง ยังไง ยังไง ยิงอัดไป อุ้ยถือว่าแรงนะเนี่ยหนวดไปนั่น เย็ดแค่ เฮ้ยเฮ้ยเจอคนโหดเจอคนโหดเจอคนโหดยังไงล่ะเจอ ได้แล้ว มาสิยิงมาสิยิงมันเลย เฮ้ยกดผิดเนี่ย ไม่รู้อะ ไปแล้วโอ้โหโดนด้วยโอ้โห หน้าไม่แหกดีแค่ไหนหน้าไม่แหก บอกเลยบอกเลย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อะไรอะไรคงเองครับ อะไร นี่จับหัวเอ้ยจับโยกต่อยแม่ง เอาซิเอาซิ อะไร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 คุณครับอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร เขียวนี่คืออะไรอะ วิ่งเข้าไป จับหัวแล้วยิงโบ้งตูมอ๋อแล้วโว้ อะไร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 ต้องไลซิ่งแล้วล่ะ ต้องไลซิ่งแล้วล่ะ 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 เจงเจง ไคโอเคนไลซิ่งลาด ไปเลย นี่ไงนี่ผมว่าเหมือนกันชัวร์เลย เพราะว่าการ์ดแต่ละการ์ดนี่ก็นะลำบากลำบน เอ้าเฮ้ยไม่เหมือนว่ะ ยี ปรึด ยิงเฮ้อเก๊กหล่อเก๊กหล่อแบบมีสิบ ยา ไม่ตายด้วย อืดจริงเฮ้ยชิบหายละหลบได้ นี่เอ้ อุ้ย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 อะอะอะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหจีเรนกูแตก ลำ โอ้โหตอนนี้ผมแพ้โอ้โห ตาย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  ขอโทษนะจีเรน แตกครับ หลบไม่ได้ด้วยโอ้ ข่าวการเมือง ใจเย็นพี่ โอ้โห เจอคนโหดอ่ะอันนี้ยอมรับจากใจ ขอฆ่าสักตัวได้ไหม นั่นไงโอ้จะจบสวยๆด้วย อัดอะไรก็ได้ที่อัดได้ อัดอะไรก็ได้ที่อัดได้ ดีรออะไรอ่ะ เพิ่มพลัง เอ้ย สัตว์เข้าไปอีกรอบ เอ้ย เฮ้ย ย่าบอกแล้วตัวนี้ค่อนข้างโกงนะผม แต่แล้วเนี่ยหมดเกตลบละ ตายครับ เฮ้ย โอ้โห โหดจริงครับโหดจริง นะ แพ้เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้เห็น Legendary Phoenix ของป่าเบนี่ก็ ดีทางฝั่งเราอะไรอย่างนี้นะ ไปต่อกันนะผมในแมตช์ที่3นะผมตัดเหมือนเดิมครับผม เจอเป็นตี้ ซุนแฟมิลี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ เป็นตี้อะไรไม่รู้ แปลกๆเหมือนกัน ก็อตคีก็ไม่ใช่ Android ก็ไม่ใช่ซุนแฟมิลี่ก็น่าจะใช่ เพราะว่า3ตัว เลยนะผม ต่อไปเอาโกคูแบ็กไปนะผม ได้เอาโกคูแบ็กนี้ไปดีกว่า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเพิ่มของทุกคนเลยนะ จาก 11 เป็น 13 คนแล้วนะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ก็เป้าหมายผมคือ100 ซับก่อนนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะผม ช่องเราจะเติบโตกันไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าคือถามว่าท้อไหมมันก็ต้องท้อแหละ มันคือแบบช่อง YouTube เนี่ยคือทำกันต้องเหนื่อยนะ เพราะว่าทำตาม เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเหมือนร้านค้าก็เหมือนอาหารตามสั่งปะ แบบ สั่งแล้วก็ต้องรออะไรเงี้ยแบบ คนทำก็เหนื่อยอะไรเงี้ยนะผม แต่คือก็ทำเพื่อทุกคนตลอดนะผม อะไรอย่างงี้ ไป ยิงไป นี่ PVP รอบที่แล้วยังไม่เป็นไง รอบนี้เป็น ยิงอัดหน้าไว้ อย่าเฮียอย่า ฮึบอาโพเปโปก ปะ เบลง อะไร อะไรของยูซาเนโซ่เหรอ อย่าเพิ่งอุ้ยเจอ เฮ้ยจะไซสเต็ปไซสเต็ปมาแล้ว ไม่มีการ์ดเฮ้ยเดี๋ยว ไหวปะเนี่ย ได้อยู่ ยิงไป ยิงไป ต่อยครับ ต่อยครับ ต่อยครับโอ้โหโหดจริงๆครับสำหรับจิเรนนะครับผม จากการไปแล้วหนึ่งนะครับผม จบด้วย Legendary Phoenix สวยๆดีกว่านะครับผมสำหรับจิเรนนะฮะเฮ้ยทุยสำหรับโกคู UI นะครับผม ต่อยครับตายครับบอกเลยครับ ต่อยครับ เฮ้ยมันจะตายไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าปิดด้วยอันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะฮะ อุ้ยโหไม่ตายดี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 มากดีมากดีมากไม่ตายไม่ตาย ลบดิ ลบลบขออีกทีนึงขออีกทีนึง ฮึบ โดนนะผมจบสวยด้วย Legendary Finish นะครับสำหรับโกคู UI นะครับผม ย่า ฮึบพา ลัง คลื่นเตาสถาน ฟ้าฟ้าฟ้า โคตรเท่ เท่ระเบิดนะฮะ นะครับผม นี่โคตรเท่นะเท่จัดนะฮะ คลิปต่อไปที่ผมจะลงเป็น PVP ของ Dragonball Legends นี่แหละครับแต่ว่าจะเป็นการใช้ Legend Limited 3 ตัวมาอยู่ในตี้เดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบต่อให้แบบอ่ะก็อตคิมาอยู่กับ ก็อตคิมาอยู่กับแบบโบลี่อย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ไม่ตรงสายอยู่แล้วถูกปะก็คือแต่ผมก็จะเอามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะผม เป็นแบบโกคู UI อยู่กับโบลี่นะครับผมแล้วก็ไปอยู่กับเบจิโต้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ3ตัวไป PVP นะผม ใช้3ตัวในการ PVP นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Dragonball Legends ในการ PVP รอบที่2นะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับผม สำหรับ การติดตามขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับ